สวัสดีจ้ะทุกคนพบหมาแล้วหมาอีกแล้วจ้าวันนี้มาเจอกันในครัวจ้ะแกดูดูของฉันแต่ละอย่างไงนะแกพอจะคิดออกยังว่าฉันจะทำเมนูอะไรวันนี้มีก๋วยจั๊บจะดูเครื่องฉันแน่นมากเครื่องในเอยโอ้ยหมูกรอบเอยแบบ ตับไตใส่พุงมีมดจ้ะไข่ตรงไข่ต้มก็คือแน่นมากแต่วันนี้ก๋วยจั๊บน้ำข้นฉันจะดูแกดูเครื่องอือหือน้ำลายไหลจ้ะ ฉันทำเองอันนี้ทำอันนี้ลงทุนแบบร้อยสองร้อยเพราะว่าพวกเครื่องนงข้างในมันก็ไม่ได้แพงอยู่แล้วใช่ไหมก็ซื้อมาต้มเองหมดเองเลยแล้วก็น้ำซุปถ้ากินไม่หมดฉันก็ใช้อาศัยแบบว่าใส่ตู้เย็นแล้วก็แช่ฟิตไว้จ้ะทำเป็นถุงเป็นถุงไว้เวลาอยากกินก็เอาออกมาอุ่นจ้ะก็คือทำอันนี้กินได้แบบอีกหลายอีกหลายอีกหลายวันอ่ะ ก็แช่ไว้เวลาอยากกินกันนี่เพราะว่าส่วนมากแล้วไปกินข้างนอกมันไม่ค่อยแบบถูกปากเข้าที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าที่เราต้องการเนาะนี่ฉันจะบรรยายไอ้ที่อยู่ในถาดนี่ว่ามีอะไรเด้งเด้อมีตับมีเสี่ยงจี้มีหมูกรอบมีหมูต้มมีกระเพาะมีไส้มีปอดจ้ะก็คือแน่นแน่นมากนี่ฉันก็ใส่ไอ้นี่ลงไปเนาะอันนี้เป็นกระเทียมเจียวเส้นฉันก็ต้มเองจะซื้อเส้นมากิโลนึงกินประมาณปีนึงอะจ้ะสองคนผัวเมียฉัน อันนี้ก็จะเป็นพริกแบบพริกกระเทียมอ่าพริกหอมเจียวเนาะเอออันนี้ฉันก็ใส่ไปด้วยนี่โรยหน้าด้วยอันนี้จ้ะตบท้ายด้วยพริกไทยนิดนึงโอ้น่ากินมากแล้วก็ไปใส่น้ำซุปนะทุกคน มันก็แบบเดี๋ยวดูหน้าตา โคตรน่ากินฉันชอบทำกินเองจะอะไรก็แล้วแต่เพราะฉันรู้สึกว่ามันสะอาดแล้วมันก็เป็นเหมือนที่เราต้องการเวลาไปกินเองไม่รู้ว่าเขาทำให้เองสะอาดขนาดไหนอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้ได้เยอะเหมือนที่เองต้องการแล้วยิ่งมันเป็นเครื่องในน่ะฉันต้องชอบทำเองเพราะว่าฉันจะล้างให้มันสะอาดสะอาดไม่มีกลิ่นเคยไหมแบบไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแบบหืมไปกินก๋วยจั๊บอะไรแบบเนี้ยแกดูสิ มันน่ากินไหมล่ะแล้วกินกัดเข้าไปคำนึงอ่ะมันจะเป็นแบบกลิ่นคาวเลยฉันก็เลยไม่ค่อยอยากกินจ้ะฉันก็เลยเลือกที่จะชอบทำกินเองแล้วก็ทำก็เชิงหม้อกลางๆอยู่สองคนแล้วก็เหลือแล้วเราก็แช่แข็งไว้กินวันหลังได้อร่อยเหมือนเดิมขอแค่เอาอย่างเดียวก็คือเลือดกับ กับไข่เนาะไม่ต้องแช่แข็งเพราะว่าเลือดไอ้เลือดหมูหรือเลือดไก่เนี่ยเวลาที่เราเอาไปแช่ในช่องฟรีซอ่ะมันจะไปกลายเป็นฟองน้ำเลยจ้ะทุกคนมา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 บรรยายอันนี้ฉันดีกว่าก๋วยจั๊บฉันดีกว่านี่ทุกคนใส่ปาก โคตรอร่อยอ่ะบอกเลย พวกแกจะรู้อะไรว่ามันอร่อยมากอืม ทำกินเองนี่คือฟินสุดเลยจ้ะ กูนะอีกคำนึงบุยล่ะ ฉันนั่งดูฉันส่วนมากฉันมานั่งพากคลิปกินดูแล้วฉันก็จะหิวจ้ะ เครื่องในก็ซื้อมา ไม่กี่บาทจะโลนึงแบบไม่กี่บาทนี่แล้วก็มีแคบหมูแก้มด้วยโอ้ยฉันตอนนี้ฉันหิวแล้วฉันไปซื้อฉันจะไปอ่ะกินกันไหนเจอตอนนี้มันหมดแล้วจ้ะทำใส่ช่องฟิตไว้เวลากลางคืนดึกๆหิวก็เอาออกมาอุ่นแต่มันคือสวรรค์เลย ไม่ต้องสั่งกงสั่งแก๊บอะไรทั้งนั้นจ้ะอยู่ในตู้ช่องฟิตนี่กับข้าวโคตรเยอะ หิวอะไรก็เอาอันนั้นออกมาทำจ้ะมันแบบ นี่แหละความสุขของคนชอบทำอาหารเนาะฉันเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำอาหารชอบอยู่ในครัวชอบทำนู่นทำนี่จ้ะมันก็เลยแบบเป็นความสุขของฉันเนาะนี่ชามนี้ฉันก็กินหมดนะคนเดียวฉันก็กินหมดจ้ะทุกคน แกดูว่าฉันจะไม่อ้วนออกอ้วนออกทุกปีได้ไงแกดูสภาพฉันนี่นะ แต่ละปีฉันก็กินกินกินอยู่อย่างเงี้ยจ้ะ ทำเองกินเองอร่อยเองจ้ะทุกคนการทำอาหารกินเองเนี่ยเนาะมันเป็นอะไรที่อืมโคตรจะ ความสุขเลยดูหมูกรอบ อืมหมูกรอบนี่ฉันก็ซื้อหมูสามชั้นมาจ้ะแล้วก็เอามาทำใส่หม้อหม้ออบลมร้อนสะดวกสบายทุกวันนี้นะมันไม่ใช่แบบเมื่อก่อนที่จะต้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเส้นใหญ่ก็เพาะเลยต้มลงไปในน้ำซุปเลยต้มนานๆให้มันเปื่อยๆให้น้ำซุปมันซึมเข้าแล้วเครื่องในมันจะไม่เหม็นเลยจ้ะมันจะแบบ กินไปแล้วเองสบายใจมากว่ากับข้าวของเองมันสะอาดปลอดภัยจ้ะนั่นแหละใครที่ไม่ชอบทำกับข้าวก็ลองไปทำดูจ้ะเราจะเปลี่ยนทัศนคติของทุกคนได้จ้ะนี่แหละ